ครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ Channel RL นะขณะนี้อยู่ที่ในงานนะครับ DDayDragBattle นะครับขณะนี้เป็นโซนนะครับนี่ฮะ เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะฮะรถโบราณนะครับ โบราณซิ่งครับหลัดที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวดูให้ อ่า โบราณ ซิ่งโอเพ่นนะครับหลัดที่เก้านะครับหลัดที่เก้า ห้า นะ
มีไหมครับ
ห้าสิบอ่าห้าสี่
เอาเสร็จแล้วยังตรงนั้นโจ ถ้าเสร็จแล้วก็พี่โดครับอยู่ไหน
ห้าสี่นะฮะ
ช่วยจัดให้หน่อย
ที่ battle กันก่อนนะพี่
ป๊อป ป๊อปไอ้บอกพี่โด
มา เอาคู่ที่ battle กันเพื่อเข้าไปรอบสี่คันก่อนพี่คันเดียว
หนึ่งกับสองเข้าไปเลยครับหนึ่งกับสอง
หนึ่งสองครับหนึ่งอยู่ A สองอยู่ B
สองเข้าไปเลย
นี่เป็นชาลีนะครับ ครับเตรียมตัวครับ
หนึ่งอยู่ A สองอยู่
ไม่ใช่ย่อยไม่ใช่ย่อยนะ
B หมายเลขหนึ่งอยู่ A
ครับ
หมายเลขสองอยู่ B คุยออกฟ้าเราคุยออกก่อน
อ่ะมาดูนะฮะ มันมีทั้งหมดห้าคันนะ
โบราณโอเพ่นเดี๋ยวมาดู มีน้องนะ ไปดีกันคู่สี่ร้อยสองเมตรจะได้ใครใครจะเยี่ยมก่อนเดี๋ยวมาดู
มาดูไฟ stage นะฮะ
เอหรือบีโอ้ยไอทีมแรงเหมือนเดิมเว้ย
A ชนะนะ
ไอทีมก็ยังแรงนะช่างฟ้า ไม่ทันนะครับ
เอามาดูนะชุดต่อไป
ได้แล้วครับไอทีมเข้าไปสี่คันครับ แพทสี่เลย สี่ห้ายูบีเลือกซ้ายหรือขวา หนึ่งสามยูเอเลือกซ้ายหรือขวา
ก็เป็นการจับฉลากนะครับคนไหน battle ก่อนนะครับแล้วก็มาแข่งขันอีกรอบหนึ่งนะมีทั้งหมดห้าคัน ก็เมื่อกี้นะครับ
สี่ห้า
ชุดแรกนะครับใครชนะก็
สี่กับห้ายูบีเลือกเองซ้ายหรือขวา
เข้ามานะใน
หนึ่งกับสามยูบียูเอ
ช่องนะครับ ช่องละสี่สองคันนะครับนี่ช่อง
ซ้ายหรือขวาเลือกเอาเองนะครับ
จะมีฝั่ง A ครับมีสองช่องนะครับ ฝั่ง B ก็มีสองช่องนะครับสี่คันรู้เรื่องก็คนที่ชนะเมื่อกี้นะเข้ามา
สี่คันรู้เรื่อง
battle กัน ทีเดียวจบ นี่ฮะทีม ทีมช่างเอกนะฮะ
โอเค
โอ้แน่นมากแล้วคันนี้ ดู
เลือกกันแล้วครับจะซ้ายหรือขวาเลือกเอาเอง สี่ห้าอยู่ track B นะครับสี่กับห้าอยู่ track B หนึ่งกับสามอยู่ track A ด้านนี้นะฮะที่เลเซอร์ชี้อยู่นะครับ เลือกเอาเองอ่าเลือกเอาเองนะมาก่อนได้เลือกก่อนหนึ่งกับสามครับหนึ่งกับสาม A เออหนึ่งกับสามจะเอาซ้ายหรือขวาเลือกเอาเอง
ช่างเลนะครับพง พงสตาร์นะครับอะไรนะ
รอทีมล้อเองอยู่ไหน
ร้อยยี่ห้าซีซีทูทีรถบ้านครับ
เราใช้โช้คด้านหลังครับวาย เอสเอส นะครับ
มาเลยใกล้จะจบดันโลแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บรุ่นที่เหลือนะครับสองเก็บคะแนน บอกแล้วไม่ถึงครับไม่ต้องกลัว
ต้องรอนะรอเอกคันนะครับที่ชนะอะไรกี้
ร้อยยี่ห้าซีซีทูทีรถบ้านครับ แนท แอล เอส มาเลยครับมาเลเซียมารอแล้ว มาเลยครับมาเลย มาเลมารอคนอยู่แล้ว อยู่วันนี้สวยๆอยู่นะครับ
ถ้าว่า มันน็อกไม่ทันเวลาสองนาที ชิงหนึ่งสองสามเลย มันได้ที่สี่ น่าว่าต้องดูอีกที
ต้องดับเครื่องก่อนนะเพราะมันร้อนนะฮะ
นี่ มีเวลาสองนาที ทีมจะซอยกี่ทีก็ได้เอ้ยไม่ใช่ทีมจะสตาร์ทกี่ทีก็ได้ ขอให้เสร็จภายในเวลาสองนาที
เดี๋ยวรออีกคันนะครับยังไม่มานะฮะก็ถ่ายไปก่อนนะครับ ก็เป็นโบราณซิ่งนะฮะ
ไอ้ถังมันอยู่ไหนวะ อ๋อเออใช่ ตรงนี้เอาถังออกจากโครงเลยนะฮะอันนี้ยังคงสภาพเดิมแต่มันสุดที่ว่าระบายน้ำนี่สิสุดยอด เดินเวลาครับโอเคเดินแล้วทีมบน ranking นะนั่นแหละตรงนั้นนะถ้าหมดก็คือทีมโดนตัดสิทธิ์นะครับเข้าไปที่
เอานะครับ top set แล้วนะฮะนี่
เพราะว่า
ทีมนะฮะทีมล้อแดงนะฝั่งนี้นะใช้โซเฟียตัวขับนะครับ
เอาคันนี้เข้าไฟมาคันนี้เข้าไฟล็อกล้อเอาคันนี้ล็อกไฟส่วนคันนั้นให้ล้อเข้ากับล้อคันนี้อย่าให้ถอยหลังไปเด็ดขาดมันได้เปรียบถ้าถอยหลังอ่ะ เข้าไป ไม่ถอยก่อนไม่ถอยหลังไม่ถอย เข้าไปเอาเข้าไปมา เข้าอีกเข้าอีกให้มันขึ้นสี่แถวไม่สองแถว โอ้เข้าอีกเข้ามา พอ สองขึ้นมา พอ ให้รถไปครับ
อีกสองนาที ฮะ
เหลือเวลา
ไปเปิดไฟก็ดู
ยี่สิบเอ็ดวินาที
เปิดไฟก็ดูไปดู
พี่โอครับแรงกิ้ง
โอ้โห
เวลา
ตามเวลาตามเวลา
ตามนั้นครับ ตามนั้นตามนั้น
นี่ครับช่างทีมช่างเอกทีมช่างเอกนะ
ตามตรงแน่นอน
พี่โอครับหมดเวลาแล้วครับทีมเครื่องดับครับ
ต้องยอมนะทีมนะต้องยอมนะครับต้องยอม
ไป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 
พี่โอครับ
ไหมติดไหม
ไม่ติดครับ
ไม่ติดต้องยอมนะครับทีม เหลือสามคันครับ เอาไง รู้สึกไม่แข่งต่อแล้วพี่ไม่ใช่อะไร
ครั้งเดียวทีมนี้ให้ครั้งเดียวครับกดคือกดครับเอาสตาร์ทอีกที
กล่องน่าจะมีปัญหานะ
มีไหมครับสองจังหวะ ร้อยยี่สิบห้าซีซีรถบ้าน
ใจเย็นต้องรีบเอ้าเดี๋ยวทีเดียว
แอส แอล เอส เร็วนะครับ
เอาสตาร์ทสตาร์ทสตาร์ทแล้วสตาร์ทแล้ว เอาสตาร์ทแล้ว
อะไรเขามาทัวร์แล้วครับเขามาทัวร์แล้วทีมหมดเสร็จแล้วครับพอครับ
ตัดครับตัดครับตัดตัดตัดครับตัดครับ
มาครับ
เอา
ไอ้น้องไอ้น้องมาแข่งนี้ไอ้น้องมาแข่งนี้
เสียใจด้วยนะฮะ
สามคัน
ไปอยู่ฝั่งนู้นนะฝั่งนี้ มีปัญหานะ เอา
เขาแข่งมานานแล้วครับเออเขาแข่งมานานแล้วทีนี้สามคัน
เอามาดูครับแหวนโอเพ่นนะครับที่หนึ่งสองสามนะเสียดายนะทีมล้อแดง
เอาคันนี้เข้าไปนะครับหนึ่งสองสามรู้เรื่องเอาคันนี้เข้าไปไอ้นี่ไอ้น้องเข้าไปดูเลเซอร์เข้าไปมาเอานี่แหละเข้าไปมาน้องเข้าไป
นะ
คนอื่นไม่ต้อง เข้าไป มาดูครับสูสี
ในการปาดหน้ากันนะฮะ
เดี๋ยวมาดูครับมันรู้เรื่องแน่
โอเคนะไม่รู้ใครนะฮะมาดู
โอเคนะเสียใจด้วยทีมเสียใจด้วยเสียใจด้วย
มาดูครับที่หนึ่งเออที่สองกับสามนะฮะมาดูไฟโอ้โหทีม
เอาจบครับจบจบจบพอ้
โอ
ให้ใจเย็น
เอามาดูครับที่หนึ่งสองสามสี่นะฮะในรุ่นโอเพ่นนะฮะสุดๆกันแน่นอน
มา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 
อย่าลืมช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อนะไปกัน